สวัสดีครับ มื้อนี้ ทีมงานเอ็มแปดแปดครับกับหกสองตัวแรงมือหกครับ รับจ็อบครับ รับจ็อบ ลูกสาวงามครับ หน้าไกลๆกันครับเพื่อนนั่นมองมองเพื่อนเฮ็ดงานครับ เห็นลูกสาวงามครับ มาป้านคันแทนาฟรี โอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดีครับ บ่เงินจักบาทครับเพิ่นว่า จักหน่อยลูกสาวหน้าก็สิเอาน้ำเก๊กฮวยมาส่งเพิ่นครับเพิ่นว่า โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี แอดมินดังเพิ่นก็ว่ายังบ่เมื่อง่ายครับยังอยู่อยู่ยังอยู่คือเก่า อ่า ปลาสองหม่องนี่ครับพี่น้อง ครับอยู่ไฮเทิงอีกหม่องนึงครับไฮเทิงอีก ยูทูบเบอร์ดังกับว่าท่านเมื่อยังอยู่ โอ้ยเหยียบแน่เห็นว่าแหล่ๆมันคำเลยเนี่ย ถมคลองฟรีครับถมฟรีนี่ นี่ครับ คลองคลองหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ อีกวงหนึ่งครับกำลังเอารถย้ายรถมาครับ ลูกสาวหน้างามครับเพิ่นว่าโอ้เฮ็ดให้ฟรีเลยว่าซั่น นี่ครับ อีกหมองหนึงครับนี่ คำเลยครับนี่ ตะเวนตกดินไปแล้วครับเนี่ย แต่เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ฟรีว่าซั่น ลูกสาวเจ้าของหน้าก็อยู่เถียงแหละครับนี่ นี่ครับ นั่งถ่ายกำลังใจอยู่หั่นล่ะครับ รอชมครับรอชม โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดีครับ